เนี่ย
ต่อฟองสบู่นี่เครื่องดับเพลิง
อันนี้ชุดแคชเชียร์ว้าว อันนี้ชุดดับเพลิงค่ะ เดี๋ยวค่ะเบาๆค่ะลูก ร่วงเลยค่ะ
อิตาลี
โอ้ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวแม่ถือให้ค่ะ
หนูอยากได้อ่ะ
อันนี้ชุดดับเพลิงค่ะใช่เหรอคะโอ้อันนี้ชุดดับเพลิงของเด็กๆ
ใช่ หนูอยากได้ หนูอยากได้
น้องหมูเวลาเพื่อนเอา
แม่หนูอยากได้ครับ
เป็นชุดดับเพลิงค่ะ
อันนี้ของผู้ชายหนูอยากได้
อันนี้ของผู้ชายน้องหมูอยากได้จ้า
หนูอยากได้หนูอยาก
ลูก
นี่มันสำหรับพี่ขา
หยิบไปให้ป้าดูสิ
มันคืออะไรครับไหนไหนหยิบมาปลาดูดิ
นี่สามารถรูดได้เลย
รูดได้เลยเหรอคะ
มันคืออะไรเมื่อกี้หนูหยิบอะไรมา
เร็วๆหยิบอะไรออกมานะเหมือนพี่ขาวไหนอันไหนคะ
นี่
อันนี้หยิบออกมาให้ดูหน่อยว้าวอาหารเหมือนพี่ขาวเลยเหรอ
อืม
อาหารที่พี่ขาวกินหรือว่ารูปอันนี้เหมือนพี่ขาว
อ๋อ
เรื่องนี้เหมือนพี่ขาว
รูปอันนี้เหมือนพี่ขาวค่ะ
ชอบชอบจริงๆเลยเนี่ย
<laughs> ชอบมากเลยค่ะไปที่ไหนเป็นพี่ขาวหมดเลยอ่ะ
โอเคครับ
ตรงนี้มีใจตรงคุณแม่ไม่จำเป็นไม่ต้องสนใจหรอก
อืม
สเปรย์ไม่ต้องสนใจเหรอคะ
ใช่อันนี้มันอันตรายมาก
อ๋อสเปรย์อันนี้อันตรายมากไม่ให้คุณแม่สนใจค่ะ 5 บาท ของชั่วโมงหอมหอม สุดคุ้ม
กดกุ้ง
โล
หนองโพในตำนานครับ
นมหนองโพค่ะนมหนองโพค่ะ
หนูชอบอันนี้มาก
ถ้าเราอยากกินเฟรนช์ฟรายไม่ต้องทอดจ้ะนี่เฟรนช์ฟรายแบบสำเร็จรูปจ้ะ
ไม่ได้ไง
มันฝรั่งแท่งอบกรอบ แต่แม่ว่าก็เหมือนเฟรนช์ฟรายนะนี่ นี่ น้องหมูกินอันไหนดี
หนูไม่กินอะไรสักอย่าง
นี่จ้าโอ้น่าทานมากเลย
จะปากอะไรก็อันตราย
จะบอกอะไรก็อันตราย ขนมโคสุดท้ายค่ะห่อใหญ่มากเลย
น้องหมูขนมอะไรครับเนี่ย
นี่ขนมอะไรลูก
ขนมห่อใหญ่
ขนมอะไรขนมปลาหมึกค่ะห่อใหญ่จัมโบ้มากเลยอะว้าวใหญ่มากไหนคะ
ขนม
ไหน
ซีโต๊ด โอ้ซีโต๊ดกลิ่น spicy ค่ะ นี่
ไม่ใช่กลิ่นสไปซี่กลิ่นชีส
เอากินชีสเหรอคะอ้าวก็หนูบอกว่า spicy โอ้ปูไทยมีห่อดำด้วยนะคะ ปูไทย รสหม่าล่าจ้า นี่ ปูไทยหม่าล่า
ปูไทย
โอ้แต่จะเผ็ดน่าดูเลยอ่ะ มาเจออันนี้ค่ะ ไม่ต้องขึ้นรถเข็นแล้วนะน้องหมูเห็นหรือยัง
อะไรก็
อันนี้อะไรคะปลาหมึกค่ะปลาหมึกย่างที่สมัยก่อนเราจะเห็นเป็นรถเข็นใช่ไหมคะป๊าป๊า
อืม
แล้วเขาก็จะใช้เครื่องหมุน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 ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะใช่ไหมคะพี่ภูมิหนูเคยเห็นไหมน้องหมู
อืม
น้องหมูเคยเห็นไหมคะ
เคย
เคยเห็นแต่ที่เป็นคุณลุงที่หมุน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 ใช่ไหมคะแต่ที่เซเว่นมีนะจ๊ะ โอเคค่ะ
มันจะติดไหมคะ
อันนี้อะไรคะโอแก่ค่ะ โอแก่
โกแก่โอวัลติน
ว้าว โอแก่รสโอวัลตินจ้า เขามีหลายรสมากเลยนะคะ
โอวัลติน
อันนี้รสกะทิค่ะ อันนี้รสกุ้ง
แม่หนูชอบอันนี้มาก
จ้า อันนี้รส
อะไรก็
อันนี้อะไรคะป๊าป๊า ที่มันหืนๆกินแล้วขึ้นจมูกอะค่ะ
วาบิวาซาบิ
รสวาซาบิค่ะ ลองไหมคะ ไม่ลองดีกว่า <laughs> ไม่ลอง อ๋อน้อง อันนี้น้องหมูเลือกแล้วนะคะ ว่ารสโอวัลตินค่ะ โอเคค่ะ
เฮ้ยแม่นี่มันลูกอมเม็ดเปรี้ยวนี่นะ
ตรงไหนคะ
ตรงนี้
หนูเคยทานด้วยเหรอ
หนูเคยทานด้วย
ว้าวไหนให้ป๊าป๊าดูซิ
เมื่อกี้เพื่อนแบ่งหนูด้วย
ให้ป๊าป๊าดูซิ อ๋อมีเพื่อนแบ่งหนูด้วย
เพื่อนแบ่งลูกอมเปรี้ยว
อ๋อลูกอมเม็ดเปรี้ยวค่ะ ที่โรงเรียนน้องหมูเพื่อนเอามาแบ่งทานค่ะ ไหนให้ป๊าป๊าดูหน่อยลูกอมเม็ดเปรี้ยวเม็ดอะไรคะ นี่มีสองรสนะคะ
รสเลมอน
รสเลมอนค่ะ เลือกเลย
อร่อยนี้
อ๋อเลือกด้วยเหรอ
หนูชอบอันนี้มากที่สุด
โอ้หนูชอบอันนี้มากที่สุดอ๋อที่ขัดห้องน้ำที่ขัดพื้นเหรอ
อย่าอย่าไปนั่นไม่ได้ลูก
ที่ขัดพื้น ที่ขัดพื้นอย่างนี้ค่ะ ที่ขัดห้องน้ำขัดสุขภัณฑ์ค่ะ น้องหมูข้องใจว่านี่คืออะไร อันนี้คืออะไรที่ขัดห้องน้ำค่ะลูก เวลาเราล้างส้วมล้างห้องน้ำเนี่ยเราก็ขัดขัดค่ะ
ไม่ใช่นี่เขาบอกว่าเราชอบทำอย่างนี้
อ๋อ ต้องล้างอย่างนี้โอเคค่ะโอ้แม่ขัดอย่างนี้มาตั้งนานอ๋อต้องล้างอย่างนี้ใช่ไหมโอเคอ๋อต้องให้น้องหมูสอนด้วยนะเนี่ยไป ค่ะป้า
นี่
เอาอันไหนคะ
เอาอย่างเอาอันนี้
รสอะไรคะ
ผักมาลาบกันใช่ไหม รสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่